เปลี่ยนสีธีมของ gimp นะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนนี่ก็คือ เราต้องไปโหลดโฟลเดอร์ธีมมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ธีมของ gimp นะครับ แล้วก็เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเนี่ยก็ให้มาที่ edit นะครับ แล้วก็มาที่ ธีมแล้วมาที่ธีมนะฮะ เนี่ยฮะเราก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากได้ธีมสีไหนนะครับ ซึ่งเว็บที่เขาให้โหลดธีมนี่เขาก็จะมีหลายสีให้เราได้เลือกนะครับ ก็ให้เรามาที่เว็บนี้นะครับ gimp thegimp.ca นะครับ แล้วก็มาที่เมนู gimp theme นะครับ เนี่ยครับ โดยที่ในเว็บนี้เขาจะมีธีมให้เราโหลดหลายธีมเลยครับ นี่ครับ ตัวอย่างที่ผมจะทำก็คือการติดตั้งธีมสีนี้นะครับ Clear Look Dark นะครับ ขั้นตอนก็จะมาที่ผมนะครับ